มีคนกล่าวว่า ความคิดถึงเป็นส่วนหนึ่งของความรักนะครับ เมื่อก่อน หนุ่มสาวมักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกันเท่าไหร่เพราะว่า ประเพณีต่างๆก็ ถดถอยห่างหายกันไปไม่มีโอกาสได้พบเจอนะครับแล้วก็ความจำเป็นในชีวิตการทำงาน มียุคหนึ่งสมัยหนึ่งก็ เขียนจดหมายหากันนี่ก็รอเป็นสัปดาห์นะครับกว่าจะถึง นะ ก็ ดื่มด่ำจินตนาการด้วยความรักด้วยความคิดถึงนะครับ ก่อนจะมาเป็น มีโทรศัพท์นะ โทรศัพท์ก็มีแต่เสียงนะครับไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟน ไม่ได้เห็นหน้ากันเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ก้าวหน้ามากเลยนะ ก็โหยหาอดีตซึ่งมันงดงามนะครับมันไร้มารยา ความรู้สึก ที่แท้จริงที่ออกมาจากจิตใจของเรา นอนเฝ้าคิดถึงทั้งวันทั้งคืนบางที เพราะนั้นก็เป็นที่มาของบทกวีที่มีชื่อว่า รู้บ้างไหมว่าใครเขาคิดถึง <coughs> ลองมาฟังดูว่า <coughs> เป็นอย่างไร <coughs> ยิ้มสวยๆแก้มใสๆในตาซึ้ง ใครคนหนึ่งเคยสนิทอยู่ชิดใกล้ เล่นหัวเราะต่อกระซิกใจรู้ใจ มาห่างไกลแรมร้างหนทางจร เป็นเหมือนเพื่อนน้องพี่ทั้งที่รัก ยิ้มเริงร่าทายทักอยู่เมื่อก่อน หรือบัดนี้แปรผันเป็นบั่นทอน เจ้าแก้มอิ่มงามงอนไปอ้อนใคร ยิ้มสวยๆแก้มใสๆในตาซึ้ง ใครคิดถึงอยู่ไม่ส่างรู้บ้างไหม ไปหยอกเย้ากระเซ้าซิกอยู่ที่ใด จึงปล่อยให้ใจหนึ่งอยู่เคว้งคว้าง หรือคำว่าเพื่อนพ้อง น้องพี่และที่รัก มันหดหายจมปลักจึงเหินห่าง ภาพอดีตประทับใจไม่จืดจาง รู้บ้างไหมใจบอบบาง ยังคะนึง สวัสดีครับ